สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Windows ลงแฟลชไดรฟ์นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็ไม่เยอะทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้นะคะ เราไม่ต้องเสียเงินไปให้ที่ร้านเขาทำให้ เพียงแค่เรามีแฟลชไดรฟ์มีไฟล์ Windows แล้วก็มีโปรแกรม Rufus เท่านั้นนะคะ มามาเรามาลงมือกันทำกันเลยเปิดโปรแกรม Rufus ที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ที่หน้าจอ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะคะ ตัวโปรแกรมเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะถามเราว่าให้เรากดอัปเดตเวอร์ชันของโปรแกรม Rufus หรือเปล่า เราไม่ต้องกดอัปเดตนะคะ ใช้ตัวที่เราติดตั้งลงไป ก็ให้กด no เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้กดไปที่คำว่า select นะคะ แล้วก็ browse ไปที่ไฟล์ Windows ที่เรามีไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows ไว้ แล้วก็กด Open เพื่อจะ Open Windows เข้าไปในตัวโปรแกรม Rufus เสร็จแล้วตรง partition ให้เราเลือกเป็นตัว จี พี ที สำหรับฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ๆนะคะ ฮาร์ดดิสก์รุ่นรุ่นใหม่เราต้องเลือกเป็น จี พี ที ส่วนฮาร์ดดิสก์เวอร์ชันเก่าให้เลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ เอ็ม บี อาร์ กับ จี พี ที ข้อแตกต่างมันก็มีเยอะนะคะ ลองไปศึกษาดูใน Google นะคะ ว่าข้อแตกต่างมันมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะคะ กดโอเค กด Start นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันเลย เพราะว่าตัวโปรแกรมมันเลือกให้อัตโนมัติอยู่แล้วกดโอเคอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ใช้เวลารอสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้โปรแกรมมันโหลดให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโหลดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า ready นั่นก็คือเป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการทำ Windows ลงแฟลชไดรฟ์แล้ว แฟลชไดรฟ์เราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มา test ดูว่าแฟลชไดรฟ์ที่เราทำ มันจะลง Windows ได้ไหม Restart เครื่อง แล้วก็กด ปุ่ม Boot Menu เลือกไปที่ ยู เอส บี ที่มี Windows แล้วก็รอดูว่ามัน จะบูตติดไหม รอสักสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า มาแล้ว เข้าหน้าบูต Windows เหมือนในแผ่นเด๊ะเลย ต่อไปเราก็มาเริ่มลง Windows เลยนะคะ เป็นการลง Windows คร่าวๆ ไปต่อ Install ลงแบบ Format Drive C เลยนะคะ ถือโอกาสล้างเครื่องใหม่ไปเลย เพราะว่าคอมใช้นาน พวกไฟล์ temp ไฟล์ขยะก็จะเยอะนิดนึง เลือกเป็น โอ อี เอ็ม คือถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ แฟลชไดรฟ์ของเราก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา ถ้าเลือก Next ผ่านต่อไม่ได้ ก็แสดงว่าแฟลชไดรฟ์เรามีปัญหาละ มันไม่สามารถที่จะลง Windows ให้เสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฟลชไดรฟ์เราก็ใช้งานได้ปกตินะคะ Windows สามารถลงได้ ปกติ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปก็คือขั้นตอนการลง Windows ลง Windows ให้เสร็จ ลง Driver ปกติ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ จนจบคลิป ขออนุญาตลง Windows ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า